สวัสดีครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราต่อกันเรื่องของการทำงานนะครับ การทำงานของเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนั้นเราจะต้องมีท่าทีอย่างไร ในพระคัมภีร์นั้นพูดอย่างไรพี่น้องครับวันนี้จะได้มา ทำความเข้าใจกันนะครับว่าพระคัมภีร์พูดอย่างไรเกี่ยวกับงานครับ ครั้งที่แล้วนะครับผมได้เรียนไปแล้วว่าคนโง่ทำงานเพื่อเงินนะครับคนฉลาดทำงานเพื่องานและคนเจ้าปัญญานั้นทำงานเพื่อคนอื่น เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือเขากำลังหยิบยื่นคุณค่าที่งดงาม ความรักที่กลายมาเป็นการช่วยเหลือการกระทำและความดีทั้งหลายสำหรับคนที่มีปัญญามีสติปัญญานั้นเขาจะได้ผลงานที่น่าชื่นชมเขาได้มิตรภาพเขาได้ความสำเร็จ เขาได้ผลตอบแทนและที่สำคัญที่สุดเขาได้ความสุขครับพี่น้องครับโปรดอย่าลืมว่าพระเจ้าก็ยังทำงานของพระองค์อยู่เสมอนะครับเพราะพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราเชื่อในพระคัมภีร์และเชื่อว่าพระคัมภีร์ชัดเจนครับในเรื่องของงานว่างานนั้นมีความสำคัญจริงๆครับและพระเจ้าได้ให้ความสำคัญกับงานไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพใดก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือเกษียณแล้วก็ตามพี่น้องครับเราก็ยังมีงานอยู่เสมอไม่ว่าเราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกหรือแม้กระทั่งโชเฟอร์ขับรถศิลปินวิศวกรเป็นหมอพี่น้องครับพระเจ้าห่วงใยงานของเราเสมอและสิ่งที่สำคัญที่เป็นคำถามที่ต้องถามตัวเองเสมอว่าในความเป็นคริสเตียนของเรานั้นทำให้งานของเราแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่อย่างไร คุณแอนดี้มิลส์นะครับประธานร่วมของโครงการ Theology of Work นะครับท่านเป็นคริสเตียนที่เป็น ซี อี โอ และท่านรู้สึกว่าพระเจ้าให้ท่านเกิดความประทับใจและก็ได้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานครับคุณแอนดี้มิลนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ในบริษัทที่ใหญ่โตนะครับท่านได้นำเสนอสิบประการดังต่อไปนี้ซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึงห้าประการนะครับและในวันพรุ่งนี้จะพูดถึงอีกห้าประการที่เหลือนะครับประการแรกครับงานเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมของพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าทรงทำงานตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงนิรันดร์กาลครับพระเจ้าสร้างทุกสิ่งสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาและพระองค์ได้เปิดเผยว่าในอำนาจอธิปไตยแห่งการทรงสร้างของพระองค์พระองค์สามารถที่จะมีอำนาจในการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ในพระคัมภีร์นั้นก็พูดถึงเรื่องของการทรงสร้างนะครับในปฐมกาลบทที่หนึ่งบทที่สองพูดชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงสร้างพระเจ้าเป็นแหล่งที่มาและการสร้างของพระเจ้านั้นเป็นงานของพระองค์ครับเพราะฉะนั้นงานจึงเป็นส่วนหนึ่งของภาพของพระเจ้า Work is part of God's big picture งานนั้นก็เป็นส่วนของภาพรวมใหญ่ของพระเจ้านะครับพี่น้องครับตั้งแต่ที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา มนุษย์เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบจริงๆในการทรงสร้างเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับและนี่คือผลงานของพระเจ้าเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้าครับแต่หลังจากที่มนุษย์ตกไปในความบาปงานของพระองค์ก็คือการไถ่บาปครับ และภาพของการไถ่บาปและงานของการไถ่บาปนั้นปรากฏอยู่ในพระชนชีพขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเองความสมบูรณ์แบบก็คือผลงานของพระเจ้าที่เริ่มสร้างมนุษย์ขึ้นมาในสวนเอเดนก่อนที่มนุษย์ตกลงไปในความบาปนั้นก็เป็นระบบระเบียบยอดเยี่ยมจริงๆและทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่หลังจากที่มนุษย์ทำบาปนั้นพระเจ้าก็เริ่มงานการไถ่บาปของพระองค์และงานการไถ่บาปจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในเมืองที่สมบูรณ์แบบนั่นก็คือเยรูซาเล็มใหม่ครับจากสวนเอเดนที่ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์แต่หลังจากที่ถูกความบาปทำให้เสื่อมสลายเสื่อมโทรมลงพระเจ้าก็ปรับเปลี่ยนและทำให้งานของพระองค์สำเร็จที่เยรูซาเล็มใหม่นั่นเองความสำคัญของงานประการที่สองนะครับงานที่แท้จริงของเรานั้นมีความสำคัญต่อพระเจ้าทั้งในปัจจุบันนี้และตลอดไปครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างชายและหญิงตามพระฉายาของพระองค์นั่นคืออาดัมเอวาพระองค์ได้กำหนดให้เขาทำงานครับและดูแลระบบระเบียบที่พระเจ้าทรงสร้างในโลกนี้เพื่อพระสิริของพระองค์และเพื่อมนุษยชาติในสมัยต่อๆมาซึ่งเป็นลูกหลานของอาดัมพี่น้องครับในรูปแบบการทำงานที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ในงานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับอาดัมเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์หรือสภาพของสวนเอเดนก่อนที่เราจะตกในความบาปก่อนที่มนุษย์จะตกไปในความบาปได้แต่เราเกิดมาในโลกนี้โลกนี้ก็เสื่อมทรามและเสื่อมโทรมลงแล้วเพราะฉะนั้นการงานของมนุษย์ในโลกนี้บางอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอะไรที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำครับแน่นอนครับปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์งานแรกคือการดูแลสวนครับดูแลสวนให้เป็นระบบระเบียบเป็นการ maintenance เป็นการที่จะรักษาสภาพพี่น้องครับหน้าที่ของคริสเตียนประการแรกก็คือการที่เราจะเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายครับนั่นก็คือถ้าถามว่า job description ของมนุษย์คืออะไรคำตอบก็คือการที่เราจะต้องดูแลรักษาระบบระเบียบทำให้สิ่งที่เป็นพระทัยของพระเจ้าแผนการของพระเจ้าสำเร็จนี่คือ job แรกที่พระเจ้ามอบหมายให้กับอาดัมและเอวาและผมอยากจะเรียนทุกท่านครับว่า job นี้ก็เป็น job ของเราเป็น job ที่มีความสำคัญด้วยครับการที่เราจะทำให้มนุษย์ทุกคนหรือมนุษย์บางคนนะครับเข้าสู่ระบบระเบียบของพระเจ้าได้ก็คือการที่เราจะต้องให้ความรอดให้ข่าวประเสริฐไปถึงมนุษย์ทุกคนนั่นคือบทประยุกต์ใช้ครับประการที่สามนะครับในเรื่องของศาสนศาสตร์เกี่ยวกับงาน เรื่องของความหมายเกี่ยวกับงานพระเจ้าประทานทักษะพระเจ้าประทานของประทานพระเจ้าประทานความสามารถพิเศษให้กับเราและทรงเรียกให้เรามีบทบาทและกิจกรรมต่างๆอย่างเฉพาะเจาะจงพี่น้องครับแม้ว่าบทบาทของเราแต่ละคนนั้นอาจจะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันแต่การทรงเรียกที่มาถึงชีวิตของเรานั้นก็เท่าเทียมกันครับเพราะฉะนั้นการทรงเรียกนั้นเป็นการทรงเรียกฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ การทรงเรียกเดียวเป็นการทรงเรียกสูงสุดไม่มีการทรงเรียกชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ไม่มีครับ การทรงเรียก second class นะครับคือชั้นสองหรือ third class ไม่มีครับการทรงเรียกระดับสองระดับสามไม่มีมีการทรงเรียกระดับเดียวเท่านั้นคือการทรงเรียกระดับ first class ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ชีวิตของเราและงานการงานของเรานั้นมีค่าควรต่อการทรงเรียกนี้หรือไม่ถ้าเราจะทุ่มเทในการทำงานเพื่อทำให้การทรงเรียกที่พระเจ้ามีต่อเราในเรื่องงานนั้นสำเร็จเราจะต้องทำยังไงครับแน่นอนครับเราจะต้องหนีไม่พ้นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้านะครับและมองไปที่พระองค์เพื่อให้พระเจ้าเป็นผู้นำเราและพระเจ้าจะประทานความเข้มแข็งให้กับเราครับพี่น้องครับมาถึงประการที่สี่ที่สำคัญนะครับก็คือ character หรือคุณลักษณะอุปนิสัยของเราและจริยธรรมที่ถูกต้องที่ดีนั้นจะต้องเป็นพื้นฐานในการทำงานของเราครับ character หรือคุณสมบัติคุณลักษณะของชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและจริยธรรมพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญครับทำให้เกิดความรับผิดชอบทำให้เกิดความรู้ประจักษ์ในหน้าที่การงานของตัวเองทำให้คุณภาพของเราคุณภาพของงานของเรานั้นดีขึ้นด้วยครับและแถมยังรวมถึงความสัตย์ซื่อความดีงามของชีวิตของคนทำงานที่เรามีต่อพระเจ้าและเราต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าและในที่สุดนั้นเราต้องถวายรายงานผลงานของเราต่อพระเจ้าครับอุปนิสัยที่ดีในการทำงานของเราด้วยการมีจริยธรรมที่ดีเราจะกลายเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อครับเราจะได้รับรางวัลในที่สุดพระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบเสมอต่อผลลัพธ์และผลกระทบของงานของเราด้วยประการที่ห้าในวันนี้นะครับ เรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับงานก็คือ งานของเรานั้นผูกพันอยู่กับพระเยซูคริสต์ครับเราควรจะมีท่าทีการทำงานประหนึ่งว่าเราร่วมเทียมแอกกับพระเยซูคริสต์พี่น้องครับรากฐานแห่งพระบัลลังก์ของพระเยซูนั้นคือความชอบธรรมและความยุติธรรมโดยมีความรักความสัตย์ซื่อต่อองค์พระเจ้าพระบิดาครับเพราะฉะนั้นงานของเราและการตัดสินใจของเรานั้นควรจะทำอยู่บนพื้นฐานของหลักการเหล่านี้ก็คือความชอบธรรมความยุติธรรมความรักความสัตย์ซื่อพี่น้องครับนี่คือมาตรฐานทางศีลธรรมของงานของเราที่ผูกพันอยู่กับพระเยซูเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างมีความรักครับปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างมีความสัตย์ซื่อปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างมีความชอบธรรมและความยุติธรรมครับนี่คือการผูกพันกับพระเยซูที่แท้จริงคือการสำแดงพระเยซูคริสต์เป็นการสะท้อนพระฉายของพระเจ้าในชีวิตของเราครับงานของเราอย่าลืมนะครับต้องผูกพันอยู่กับพระเยซูเสมอเป็นงานที่เราจะทำเพื่อถวายพระเยซูด้วยครับขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับในการที่เราจะเข้าใจถึงเรื่องงานผมอยากจะสรุปห้าประการในวันนี้นะครับงานเป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมของพระเจ้าสองงานที่แท้จริงมีความสำคัญต่อพระเจ้าณปัจจุบันนี้และตลอดไป สาม พระเจ้าประทานทักษะของประทานความสามารถพิเศษแก่เรา และนั่นคือการทรงเรียก ประการที่สี่ คุณภาพชีวิตอุปนิสัยของเราและจริยธรรมของเรานั้นเป็นพื้นฐานในการทำงานของเรา ประการที่ห้า งานของเรานั้นต้องผูกพันอยู่กับพระเยซูคริสต์ฉายพระสิริของพระเจ้า สะท้อนพระเยซูออกมาในชีวิตของการทำงานของเราครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องเจ้าทุกท่าน สวัสดีครับ